สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันสตอรี่ มื้อนี้ กสิมาแนะนำไม้มงคลที่ควรปลูกไว้หน้าบ้านอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคล และก็ความสวยงามอยู่หน้าบ้านเฮานำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นั่นก็คือต้น ค่ะ ทองอุไรค่ะ ต้นทองอุไร นี่ค่ะ ต้นทองอุไรก็เป็นไม้พุ่มขนาดน้อยๆหรอกค่ะ ขนาดเล็กเนาะค่ะ นี่ก็สูงกับประมาณ 2-4 เมตร ค่ะ ก็มีลำต้นน้อยๆค่ะ มีลำต้นน้อยๆ ค่ะ กระแพงกิ่งก้านด้านบนก็เป็นพุ่มทรงกลมเลยค่ะ ด้านบนก็เป็นพุ่มทรงกลม ใบเพิ่นก็สีเขียวอ่อนนะคะเนาะ ใบก็มีสีเขียวอ่อน ขอบใบเพิ่นก็สี หยิกๆ เป็นหยิกๆ คือฟันเลื่อยเนี่ยค่ะ สำหรับขอบใบ ค่ะ เป็นหยิกๆ คือฟันเลื่อยนะคะ ออกดอกตามช่อ ออกดอกเป็นช่อตามกิ่งค่ะนี่ ออกดอกตามช่อเป็น ตามกิ่งจังสิ นะคะเนาะ เป็นช่อตามกิ่ง ดอกอ่อนก็สิมีสีเขียว นะคะ ดอกอ่อนก็สิมีสีเขียว คือดอกอ่อน ถ้าดอกบานแล้วก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองสดเลย สวยงามค่ะ รูปดอกเขาก็สิมีรูปลักษณ์คล้ายๆกับระฆังนะคะนี่ รูปคล้ายระฆังเลย รูปดอกคล้ายระฆัง รูปดอกก็คล้ายๆระฆัง สำหรับ ทองอุไรเนาะค่ะ ก็เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ กลิ่นของเขาก็สิหอมอ่อนๆ สีเหลืองอลามงามตาเลย <laughs> งามค่ะงาม มีสีเหลืองอลาม แล้วก็ทนทานกับแดดกับฝนได้ดีได้นำด้วยค่ะเนี่ย ทนแดดทนฝนได้ดีด้วยค่ะเด้อปลูกก็ขึ้นง่าย อันนี้ แม่กำนันก็ปลูกอะคือต้นนี้ก็คือได้ขวบปีพอดีเนาะค่ะ ได้ขวบปีพอดีในเดือนพฤษภานี่ ปลูกง่ายๆค่ะดูแลรักษาก็ง่ายบ่ได้ยุ่งยากกับต้นทองอุไรเนาะค่ะเนาะ ค่ะด้านความเชื่อคนโบราณเพิ่นก็เชื่อกันว่า ทองอุไรเนี่ย ก็จะเสริม โชค เสริมโชคเสริมชะตาของผู้ปลูกและครอบครัว ค่ะให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีเงินทองร่ำรวยเนาะค่ะเนาะ กะมั่งคั่ง กะสมกับชื่อทองอุไรล่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะ สมกับชื่อทองอุไรเนาะค่ะเนาะ เสริมโชคชะตา โชคลาภ เงินทองไหลมา เข้าหน้าบ้านเฮาเข้าบ้านเฮาเนาะสมกับชื่อทองอุไรเนาะค่ะ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งเนาะค่ะ อีกชื่อหนึ่ง ที่โบราณเพิ่นเอิ้นเนาะ ก็คือต้นดอกสอยทอง ค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าต้นดอกสอยทองเนาะ อันนี้ ก็ถือว่าเป็นมงคลนามคือกันเนาะค่ะเนาะ เป็นมงคลนามค่ะชื่อมวลดอกสอยทอง โบราณเพิ่นเอิ้น ดอกสอยทองเด้อค่ะเด้อ สำหรับต้นทองอุไรค่ะ แล้วก็ยังมีความเชื่ออีกเด้อค่ะว่า ทองอุไรเนี่ย สิเสริมวาสนาบารมี ช่วยให้ผู้ปลูกไม้นี่นะ ได้มีเกียรติมีลาภมียศสูงส่งอีกนำเด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะ ทองอุไรเนี่ยค่ะ การดูแลรักษาก็บ่ยากเนาะค่ะคอยตัดกิ่ง ตัดแต่งกิ่งเขา บ่ให้ ขึ้นสูง สิออกดอกตลอดปีเด้อค่ะทองอุไร ตั้งแต่ปลูกมาออกดอกตลอดปีแต่ว่าก็หล่นง่าย นะคะถึงสิร่วงหล่นง่ายนะคะ ออกดอกมาก็ร่วงหล่นจั่งซี้ หล่นง่าย แต่ก็เป็นดอกเร็ว บ่ถึงอาทิตย์ก็เป็นดอกใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว นะคะ นี่ก็คือต้นทองอุไรเนาะค่ะเนาะ ความสวยงามทองอุไรที่ปลูกไว้หน้าบ้าน ค่ะ ทองอุไรเป็นไม้มงคลนะคะ ค่ะ ก็สิมีออกดอกให้เห็นตลอดปี อันนี้ ถ้าดอกชุดนี้หล่นลงแล้วก็สิ ตัดแต่งกิ่งที่มันสูงๆออกค่ะ แต่งเอาเนาะ ตัดแต่งกิ่งออกเอา เพื่อบ่ให้มันสูงเกินไป เนาะค่ะเนาะ สำหรับเรื่องของไม้มงคลก็ เน้นย้ำอยู่เป็นประจำเนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับเรื่องไม้มงคล นะคะเนาะ อันนี้ ก็เอามาให้เบิ่ง เป็นอีกต้นหนึ่ง เป็นต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่ง ค่ะ ที่แม่กำนันได้ปลูก นะคะเนาะ ค่ะ เป็นดอกให้เบิ่งตลอดปีเลยค่ะ ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เน้นย้ำค่ะ ค่ะ ในการปลูกไม้มงคลแล้ว ค่ะ เราก็ต้อง มีความ ขยัน <laughs> ขยันอดทนเก็บออมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับ ความเป็นมงคล ถ้าคิดสิปลูกไม้มงคลเนาะค่ะ ให้เอาความมักความชอบ เป็นตัวตั้งเด้อค่ะเด้อ คือเฮามักซะก่อน เฮามัก เฮาชอบ แล้วเฮาก็ปลูก สำหรับความเป็นสิริมงคลนั่น ก็คือ ผลพลอยได้ <laughs> ผลพลอยได้เสริมๆไปเนาะค่ะเนาะ หลักๆก็คือความมัก ความรัก รักที่จะปลูก ค่ะ เป็นไม้ประดับ ไม้มงคล เรารักที่จะปลูก สำหรับความเป็นสิริมงคล <laughs> ก็เป็นผลพลอยได้ สำหรับความเชื่อของคนโบราณเนาะ เฮาก็ได้ทั้งสองอย่างเลย <laughs> ในหลายๆอย่างพร้อมล่ะ มีความสุขทางใจ เนาะค่ะ มีความสวยงาม มีความเป็นมงคล แล้วก็มีความสุข เบิ่งสบายตากับพาสบายใจเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ ค่ะ เบิ่งแล้วก็ซอย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ แม่กำนันได้เฮ็ดคลิปอีกต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ